ดูดิเอาขี้มันออกก่อนเอาเลยครับโอ้ยนึกว่าเสียงอะไรเรือเอียงวาบเลยโอ้ยพอแล้วครับพอแล้วเดี๋ยวมาพ่นใส่นี่ น้องอาร์ตี้ของเราจัดมาแล้วหนึ่งหนวด เอาเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วง
เย้หันหน้ามาโดนลุงไต่ไม่ได้นะ ไหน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 มานี่ดิยกขึ้นหน่อยเอามากลางลำดีกว่าไหม เออมาทางนี้ดีกว่าไหมนี่แล้วเรามาใส่ทางนี้
เนี่ยตายอย่างเงี้ย
นี่ไหนไหนไหนชูหน่อยว้าวน้องอาร์ตี้ ป๊าบ ไหลหน่อยครับ ไหลหน่อยไหลหน่อย นี่สวยงาม มาเอามาใส่ถังเลย โอ้ยเกาะเต็มปากเลยล่ะเอามานี่มานี่มาปลดอย่างนี้มาปลดอย่างนี้เลย อ๋อเอาถ่ายไว้ถ่ายไว้เอาหัวขึ้นอีกเอาหัวขึ้นอีกเอาหัวขึ้นอีกเชิดหัวขึ้นอีกเออ ไหน ปาดิโด มา ปลดเลยปลดเลย โอ้ยโอ้ย โอ้ย วิเป็นมวยอ่ะ โอ้ย โอ้ยดีนะเป็นมวยปัดทันอ่ะ
เกือบแล้ว
โอ้ย เอาสวิงมาสวิงมาสวิงมา
สวิงสวิงสวิงปิดไว้
สวิงมา
ปิดไว้สวิงปิดไว้สวิงปิดไว้
เฮ้ยน้ำมันเยอะจัง ปานปิดรูนี่ โอ้ย
สวิงสวิง
ดีนี่ไงข้างหลังครับข้างหลังข้างหลังเอาลงเอาลงเอาลง เอาลง เออ
อุ้ยไต
โอ้ยโอ้ยดีเป็นมวยปัดเข้าอ่ะ
ไต
<laughs> ไม่งั้นอดดี ได้แต่รูปเปอร์เซ็นต์เลย ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
ไปอยู่ไปอยู่
โอ
จ้บ
ย
จบแล้ว
ตายแล้วโอ้ยหนอ
ไตเกือบอดกินแล้วไต
โอ้ย
ไต
ดีเกือบแล้วเกือบได้แต่รูปแล้วเรา <laughs> มาเป็นพวงเลยเหรอ อะไรหรอกขังเป็นไว้มั่งเนาะพวกนี้ปล่อยตายเลยฮะ ฮะ
ต้องดูชุดแรกมาหกตัวเต็มเม็ด
เออตามเข้าแล้ววนอยู่นี่เลย ปลาสาวๆนะ เขตนี้เป็นรอยสายนะครับ รอยสายกัน เส้น ปลาก็กินคู่เหรอ กินคู่เหรอเนี่ยปวด ฮะ เหรอเอาหนวดลงหนวดลง อยู่เปล่า อยู่เปล่าอยู่เปล่า อยู่เปล่า
อยู่
ฮะ
มาแล้วมาแล้วโอ้
ไหน
ไอ้นี่
โอ้ยลากมานี่ลากมาลากมาต่ำๆลากมาต่ำๆลากมาต่ำเอาเลยเอาช้อนช้อนเร็วๆเอ้ยยกหักเลยเอาครับ โอเคครับ
ไม่เกี่ยวเหรอ
ได้หนวดได้หนวดได้หนวดได้มาหนวดเดียว เจ๋วเจ๋วเจ๋ว สวยงาม
ระวังหลุดทีโดน
มันเขาละเตี้ย ฮะ
สายมือสายมือ
สี่แล้วเนี่ย เออ สี่ตัวนี้ละ เอากิฟเหรอ
ไป
ตัวที่เท่าไหร่แล้วครับตัวที่เท่าไหร่แล้วโอ๊ย หมึกกัด เขามีแต่ปลากัดอันนี้หมึกกัด ว้า แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอามามามาเร็ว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 ตายเร็วตาย ตัวใหญ่เว้ย
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนวดลงเอาลง ดีใจใหญ่ ลงมาเอาปลาออกเอาปลาออก
มันจะกระโดดเลยในมือมันใครเอาปลาใส่
ต้องเอาปลาออก
พอ
ฝีมืออาตี้เว้ย
มัน
มันจะขี้แตกใส่
ปึ๊กเลย
อ่ะแล้วมาเมื่อกี้มันกินไงกินคู่เลยเหรอ
กินคู่
เหรอ
มันมาเป็นคู่
เหรอเนื้อเข้าเลย ใครกินก่อนพ่อกินก่อน
ไอ้ หนูกินก่อน
เหรอ
แล้วก็พ่อตามมาทีหลัง
<laughs> แน่นอนจริงๆ เสียง นี่ไม่ต้องปิดหรอกไม่ดำหรอกปิดใครจะเห็นล่ะ ใหญ่ไม่ใหญ่
หน้าหลายตัว
นะ
หน้าหลายตัว
จริงอ่ะ
หรือเปล่าไม่รู้
เด้อ อาร์ตี้ อาร์ตี้หรืออาชี <laughs> เล่นทั้งหมึกเล่นทั้งปลาโอ้ยหนอ
อืม
เร็ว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  เห็นปลายังนู่นอยู่ข้างล่างนู่นปลาอะไรวะเป็นแถวเลยนู่นอุ้ยโอ้ยยก โอ้ย มาเป็นพวงเลย ระวังระวังอี ลากมา ไหลไหลไหลมอเจ๋ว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  เอาไว้นี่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  ยกไว้ยกไว้ ถ้าไม่พ้นก็ไม่พ้นครับถ้าไม่พ้นก็ไม่พ้น
แปลว่ามัน
เย่ เราต้องแท็กผู้ชมนี่แหละตัวใหญ่ด้วยเว้ย โอ้นี่หมา ใส่
ไหนบอก อุ้ยไหน
น้ำกุ้งน้ำกุ้ง ติดน้ำกุ้งน้ำกุ้งค่อยเดิน เงือบเลยนะ งาม ยกขึ้นดิ ว้าว สวยงาม นี่ <laughs> ไหน แหละ <laughs> สวยงามแล้วจะเอาไงเนี่ย ฮะ เข้านี่เลยเข้าถุงเลยเหรอ ฮะ นี่ให้ไวเลยอ่ะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว น้อยมันก็เข้า ตัวใหญ่ด้วย เข้าถุงเลยเหรอเนี่ย ไอ้นี่อ่ะ ลงใส่ออกวะ
อันนี้ไม่
หมดแล้ว เขาซื้อ เอาพวกนั้นใส่ไปแล้วเหรอ ว้าว เรียบร้อย หมอ จริงๆอ่ะ โดนอีกแล้วเหรอ เยอะๆป่ะเนี่ย ฮะ เยอะๆปะ อ๋อเอาเว้ย โดนอยู่คนเดียว
ไม่ใช่
ใช่ป่ะหนวดไหมยัง ไหมยัง อะไรน่ะ เกี่ยวเบ็ดปลา โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว อาร์ตี้เอาอีกแล้วมือสวิง เฮ้ย ว้าวพ่นน้ำก่อนพ่นน้ำก่อน ตัวไหนใหญ่กว่ากัน ฮะ ตัวไหนโย เอ
บวกหมดแล้ว
ฮะตัวไหนใหญ่กว่ากันเอาขึ้นมาขึ้นมา
ผมก็ยังใหญ่
ตัวพอกันเลย เฮ้ยเดี๋ยวมันนี่เดี๋ยวเหยียบขึ้นเอาไปตรงร่องครับ <laughs> ไม่ใช่เมืองลอย แม่น้ำพุ่ง โดนอีกแล้ว อ้าวเหมือนเดิม รอ นี่ นี่เอารอเหมือนเดิมเอารอเหมือนเดิมรอ <laughs> สุดยอด เอาถุง ถุงซีฟ นอนจริงๆอย่างเงี้ยใกล้ๆใกล้ๆขึ้นใกล้ๆเนี่ย
คนเดียว
ขึ้นใกล้ๆ เจาะโอ้โห อุ้ย รอ <laughs> สุดยอด งาม เอาละครับเอาละครับมาอีกแล้วครับ อาเต้ รอกันเหมือนเดิมนี่ มายังสู้ด้วย โอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย มันใจนี่เปล่า ฮะ สู้เหรอ เฮ้ย
โอ้ได้อยู่คนเดียว ได้อยู่คนเดียว
เดี๋ยวรู้ว่าสัมผัสพอสัมผัสเขาจะรู้ดีอ่ะคนตกอ่ะน้ำหนักมันต่างกันอ่ะ
ใช่
เออเดี๋ยวเขาสู้ด้วย
กระดอง
ถ้าไม่ใช่กระดองนะ ของตัวนี้ใหญ่
อุ้ยของอุ้ย
หอมใหญ่อะ
ใหญ่ไหมเล่า
เอ้าหุย
ปล่อยยกไว้ยาย
เอาพ่นก่อน
ใหญ่กว่าเดิม
อะไรวะกินอยู่คนเดียว
<laughs> โวยวาย เฮ้ย3แล้ว
ยกเขย่าเขย่าน้ำ กระดอง
หอมหอมพอแล้วไม่พ่นแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่กว่าเดิมอีก
คือปล่อยไปไป
เออ
ว่าอะไรน้องผม
วางหนวดนะหนวดนะเฮ้ยไม่ได้เอาไอ้ไฟไอ้นี่มา กล้องมาช่วย ตัวเบลอเลย ระวังกัดมืออีกนะ ได้ไหม
ดึงหนวดนะหนวดนั่นน่ะ
จับหนวดจับหนวดยาวหนวดยาวหนวดยาวเออปล่อยตัวมันลงไป
ปล่อยตัวลง
ปล่อยตัวลงไปมาทางนี้ เออปล่อยตัวลงจับสองหนวดดินี่
ลื่น
นี่ไง นี่ไงเอ
โอ้ยดู
อจับ
อ้อ
ทางหนวดออกทีนี้ไม่ต้องกลัวมันตายแล้วเอามือออกจากกันหน้ามันจะได้สว่างสว่าง
เดี๋ยวอ่ะ
นี่
มันไม่เห็นท้องดิ
ก็เห็นท้องอ้าวเอาโชว์หลังอีก อ้าวก็เปลี่ยนมือสิครับ เนี่ยมันจะได้แสงไฟนี่
ก็ดิ
โอ้ย
เลย
ตืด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  รอด้วยรอด้วย นี่ <laughs> สุดยอด
ลองมาครับ
แน่นอนจริงๆ ตัวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ฮะ ตัวที่เท่าไหร่แล้ว ฮะ
ตัว
ใช่ปะ
ที่เท่าไหร่วะ
เอาลง
เจ็ดเจ็ดปะ
ลง
สุดครับพ่อลูก เราเป็นผู้ชมที่ดีครับ
โอ้ยแหมหลุดพอดีเลย
ฮะ เหรอ โวยวายเหรอ ไหนไหนไหนวันนี้โวยวาย ไม่ออกไม่ออกหรอก โวยวายก่อนนึบเลย ทำ ไหนไหนไหน ทำไงทีนี้หล่อแน่ ป๊าบ <laughs> น็อกเลยน็อกเลยน็อกเลย น็อกเลยดีกว่า
ใส่ขวด
นี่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 ตรงนี้นี่นี่นี่พวกมันอยู่นี่ นั่นน่ะเอาลงเลยนั่นน่ะนั่นแหละ
ไปหาพวก
เบาเบาเดี๋ยวใครสะบัดเดี๋ยวตกน้ำพอดีแล้วมันออกมันเอง วายตัวแค่นี้ก็วาย ก็ไปหากันนี่เลย โอเค เดี๋ยว มาแล้วไม่ต้องไปแล้วตัวเบลเลอร์เลย โอ้โหตัวใหญ่
ให้คนอื่นตักแทนได้ไหมเนี่ย
พอ
มาตัวใหญ่
สวิงอันใหญ่สวิงด้ามยาวสวิงด้ามยาว
เดี๋ยวใจเย็นนะ เดี๋ยวฟังนะใจเย็นนะมันหนวดเดียว
ใช่ไงเนี่ย
เอาด้ามยาวขึ้นไปเอาด้ามยาวมา
ใจเย็นนะตัวใหญ่ด้วยหนวดเดียวเดี๋ยว
หนูไปก่อนนะ
ไปหรอกมันมาแล้วมันมาแล้วเอาคันออกเอาคันออกเอาคันออก
พี่เอาโยนกลางมันเกี่ยวแม่ง เอาใจเย็นนะครับใจเย็นนะหนวดเดียวด้วย
เร็วๆลูก เดี๋ยวมันจะเลื้อยมาทางนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมหวานอยู่
เอาสวิงใหญ่เอาสวิงใหญ่ตักเอา
ยืนหลังเลย
ให้คนอื่นได้ไหมเนี่ย
ไม่รู้ตักเลยเดี๋ยวเตรียมบอกถ้าพร้อม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจุ่มสวิงรอพี่ไว้เดี๋ยวพี่ลากเข้า
โอ้เชี่ย
ตัวใหญ่ด้วยป้าน่ะมันมาแล้ว
จุ่มสวิงรอพี่เลย
เนี่ย
หนวดเดียวไง
ฮะ ฮะ
หนวดไม่กลัวหรอก
กล้อง
เห็นนั่น
โอ้ย
เห็นป่ะ เดี๋ยวมาใจเย็น
ใจเย็นนะอย่าตุ้มนะถ้าตุ้มปุ๊บมันหนีเลยอย่าตุ้มนะ สวิงจมน้ำรอสวิงจมน้ำรอพี่ไว้จมน้ำรอ
จุ่มเลย
ปล่อยมันเข้าไปจมเลยจมเลย
<laughs> ไป
สูตรนี้ใช้ได้อะไรเข้าอ่ะ
จุ่มเลย
จมเลยจุ่มน้ำรอเลย
เดี๋ยวเขาจะปล่อยไหลเข้าไง
จมเลยจมเลยจุ่ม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 
จุ่มไปจุ่มจุ่มจุ่มรอจุ่มรอเดี๋ยวเขาจะปล่อยมันเข้า
จุ่มจุ่มไว้ จุ่มรอไว้จุ่มรอไว้
เอ้
โอเค
ย
โอเค
โอ้ย
หลุดพอดีเป้า
โอ้ยโอ้ย
ไม่หลุดหรอกไม่อย่าออกไปเดี๋ยวมันจะหลุดสวิง
เย้
จุ่มรอไว้
ถ้ามันเลอะเรือไม่เป็นไร
อันนี้ยังไง
ไป
เดี๋
ใหญ่โอ้โหจับหนวดเลยจับหนวดเลย จับหนวดเลย
เอาเกี่ยวกัน
โอ้ย
โอ้
โอ้ยโอ้ยมืออย่าบังหน้าตัวเองสิครับมืออย่าบังหน้าตัวเองสิครับยกขึ้นอีกครับยกขึ้นอีกครับ
ย ว้า ว
ยกขึ้นอีก ว้าทีตัว จะหนีไหมจะหนีอีกไหม มันกำลังมานี่เลย
เฮ้ยมีคู่เนี่ย
ใช่มีคู่ เออนี่มันมีคู่ มีฝูง
โดนพวกสายแล้วอ่ะ
มีหลังลายเลยมันเกาะมา แจ๋วแจ๋ว รอด้วย มอ <laughs> สวยงามสวยงามโอ้
เนี่ยตรงเอาเนี่ยนี่แหละ
จับตายเลยไหม
เอาตรงนี้นะเยอะตรงนี้นะ
จับตายเลยไหม
เอาตรงนี้นะตรงนี้นะ
หาจับตายหรือจะเลี้ยงเป็น
ฮะ
จับตายหรือจะเลี้ยงเป็น เข้าถุงซิปเลยหรือจะเลี้ยงเป็น
ถ้าสตาร์ทเครื่องอ่ะถ้าสตาร์ทเครื่องมาใส่ไว้
มา
มันจะไม่โดดใช่ไหมครับ
ไม่ก็ดูดีๆสิครับ
แล้วก็ใส่ถุงเลยที่
ถ้าโดดไปก็ต้อง ไม่ทันมันอ่ะ
เดี๋ยว <laughs>
เอาใส่ถุงเลยใส่ถุงซิปไป
อยู่ตรงนี้ดีกว่า
นี่หันหน้ามาหันหน้ามาหันหน้ามาทางนี้หันหน้ามาทางนี้หันมาทางนี้ นี่ ใส่เลยครับใส่เลย
เต็มถุง
ไอ้ยะไอ้ยะ
เต็มถุง
สวยงาม มาตามมามันก็กิน
มันหายไปแล้ว
ไม่ต้องย้ายแล้วเดี๋ยวน้ำเบามันก็กินมันเองอ่ะ